สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้ อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เตรียมครับเตรียมงานบุญกฐินเนาะนะครับอ่ามื้อนี้ แม่เฒ่าเนาะนะครับก็ สิมานะครับ ห่อข้าวต้มครับอ่าห่อข้าวต้มไป วัดไปว่าเนาะครับ ไปเอาบุญกฐินของเฮาเนาะนะครับ กสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีห่อข้าวต้ม ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคนเนาะนะครับ อ่า อันนี้เป็น ข้าวข้าวข้าวสารเนาะนะครับข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ เฮาใส่ใส่กล้วยนำเนาะครับพี่น้อง ใส่ใส่กล้วยอ่า เบิ่งเบิ่งวิธี คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องเบิ่งนะครับวิธีห่อ นะครับ หลายๆคนลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ ก็อาจจะบ่ บ่บ่เคยเห็นเนาะนะครับอันนี้แต่ว่าผู้ ผู้มีอายุผู้นี่แน่ก็น้อยก็สิ เคยเฮ็ดเคยเห็นเนาะนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง นะครับอันนี้ก็ใส่ตองครับ ตองเฮาก็ตากแดดนะครับให้มันนิ่มนะครับมันยังบ่แตกนะครับพี่น้อง อ่านี่ให้มันพอดีนะครับ ให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยวให้แม่เราเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่พ้อกันคลิปสั้นๆเนาะครับพี่น้องอ่า นี่ครับตองซ้อนกันครับพี่น้อง เราก็ตักข้าวสารใส่ครับ อ่าตักข้าวสารใส่ตักใส่กล้วยใส่เนาะพี่น้อง เนี่ยครับ ครับ อันนี้เราสิเฮ็ดโคน สองกีบครับพี่น้อง นะครับโคนสองกีบ อ่าบางคนเพิ่นก็เฮ็ด สามก็มีครับอ่าแต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นสองเนาะนะครับ นี่ครับครับ อ่า มันบ่เต็มก็เติมเข้าไปอีกครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็ห่องามๆเนาะพี่น้อง ห่อไปวัดไปวานะครับ นี่นะครับพอเราได้คู่แล้วเนาะนะครับเราก็ เอามาประกบกันครับ นี่แหละครับที่มาของ คำว่าข้าวต้มมัดพี่น้องนี่แหละ เออเราก็สิใส่ ตอกครับ มัดใส่กันนะครับ มัดให้ข้าวต้มมัน อยู่นะครับมัดแน่นๆเลยครับพี่น้องนะครับ มัดไว้แน่นๆเลยนะครับ
ยางมาตอกให้แม่ตอกเบิดแล้ว
มัดแน่นๆเลยครับ เวลาเราเอาไปต้มเนาะนะครับ อ่าจั่งสิบ่หลุดออกจากกันจั่งสิบ่แตก อันนี้ก็เป็น อันที่แม่เล่า ห่อไว้ ก่อนหน้านี้เนาะนะครับ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะนะครับเพราะว่า ก็เฮ็ดพอได้ไปโฮมนะครับไปโฮมบุญกฐินนะครับพอได้ไปวัดไปว่าเนาะพี่น้อง นะครับ นี่ครับเนี่ยครับ มัด หัวมัดท้ายนะครับ อยู่แน่นๆครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง งามงาม นะครับอ่ะ นี่แหละครับพี่น้องอือ อันนี้คือข้าวต้มมัดเนาะนะครับข้าวต้มมัด หรือภาษาอีสานเขาเอิ้นข้าวต้มโค่นครับพี่น้อง นี่แหละครับงามๆนะครับเฮ็ด ไปบุญนะครับไป ร่วมบุญนะครับไปวัดไปว่าเนาะนะครับ ครับพี่น้องวันนี้เฮากับมา ห่อข้าวต้มเพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่เป็น ข้าวต้มหมก ข้าวต้มนมหมก <laughs> นะครับ อันนี้เป็น แบบแป้งเนาะครับแป้งข้าวเหนียวเนาะนะครับก็สิมี อันนึงก็สิเป็นสาคูนะครับแต่ว่าเราใส่เป็นแป้ง นะครับแป้งข้าวเหนียวนะครับ ต้มนมหมกนะครับ ก็สิมีใส่ครับ ใส่ ถั่วลิสงนะครับถั่ว ถั่วดินนะครับถั่วดินมาเท่าไหร่ขั่วนะครับแล้วก็ ใส่บักพร้าวบักพร้าวอ่อน นะครับ นี่ครับห่อ เอาไปเนี่ยเออนี่ครับ เป็นแหลมๆนี่แหละครับข้าวต้มนมหมกเนาะนะครับ ซอยกันห่อครับนี่ ทั้งยายทั้ง เนี่ยนะครับเออ เนี่ยบ้านนุ่มออฟฟิศนะครับลูกสาวลูกสาวใหญ่มาห่อซอยนะครับ
ลูกสาวคนสวยค่ะ
ลูกสาวคนสวย นี่ครับ
หลานคนสวยเนาะ
อ่าเนี่ย อ๋อพอได้ไป โฮมบุญนำกันเนาะนะครับบุญกฐินบ้านเฮา นะครับ ข้าวต้มนมหมกนะครับ ก็สิไปหนึ่งพร้อมกันครับ ข้าวต้มโค่นนะครับที่เฮาห่อไปแล้วเนาะนะครับก็สิได้ เป็นหนึ่ง พร้อมกัน นะครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีห่อจักหน่อยเนาะนะครับ ตองนะครับเราก็พับเป็น พับเป็นกลวยครับพับเป็นกลวยแล้วก็ แป้งนะครับข้าวเหนียว ปั้นซะก่อนนะครับปั้นแล้วก็เอา ใส่ใส่ข้างในนะครับ เอามาใส่กลวยตองเรา นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อย นะครับ เป็นกลวยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรา กลับไปเบิ่งขั้นตอนในการนึ่งนะครับ นึ่งข้าวต้มเนาะนะครับ โอเคครับ ติดตามต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเฮากับมา หนึ่งครับหนึ่งใส่ซึ่งเนาะนะครับ หลังจากที่เฮาห่อมาเรียบร้อยแล้วเฮาก็มานึ่งครับ นึ่งใส่ซึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยเฮาจังมาซิมเนาะครับพี่น้อง ซิมข้าวต้ม ครับข้าวต้ม เฮาก็มาฮอดขั้นตอน ต้มข้าวต้มครับอันนี้ข้าวต้มโค่นเนาะนะครับพี่น้อง ข้าวต้มโค่นนี่เฮาสิใช้วิธีการ ต้มลงใน ในน้ำเลยเนาะนะครับ จะบ่ได้เป็นหนึ่งคือจั่งข้าวต้มนมหมกนะครับ อันนี้ก็สิใช้วิธีการ ต้มครับพี่น้องนี่ นะครับ ต้มใส่ หม้อนะครับใส่หม้อซึ่งเฮานี่แหละครับ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยเด้อครับ ใส่น้ำให้ท่วม อืม ให้น้ำมันท่วมมัดข้าวต้มเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับเราก็ รอให้ข้าวต้มมันสุกครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ข้าวต้มเราก็สุกเบิดแล้วนะครับอันนี้ได้ มื้อนี้ก็เฮ็ดสามอย่างเนาะนะครับมีข้าวต้ม โค่นเนาะนะครับข้าวต้มมัดเนาะนะครับ ข้าวต้มผัดนำครับพี่น้องนี่ข้าวต้มผัด แล้วก็ข้าวต้มนมหมกครับอันนี้เป็น อ่า เป็นอ่าเป็น แป้งข้าวเหนียวเนาะนะครับอันนี้บ่ได้เป็นสาคูเนาะนะครับ ก็ได้ที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดหลายดอกครับเฮ็ดไปเฮ็ดมานะครับ ได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งแม่เฒ่าทั้ง ลูกสาวนะครับทั้งแฟนเนาะนะครับเฮ็ดซอยกันได้หลายอย่างเลยเนาะนะครับอ่า ก็ขอบุญขอบคุณเนาะนะครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะนะครับมื้อนี้เราก็เตรียมข้าวต้มนะครับไว้สำหรับงานบุญกฐินนะครับก็ พอได้ไปร่วมบุญนะครับร่วมบุญไป จังหันเนาะนะครับอันนี้ร่วมบุญกฐินนำกันเนาะนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามนะครับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel สุผู้สุคนเนาะนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกไลค์ นะครับทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะนะครับให้ ทุกๆท่านเนาะนะครับอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่จนนะครับเงินเหลือ มือนะครับเหลืออยู่เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้เนาะนะครับ สวัสดีครับ